สวัสดีพี่น้อง วันนี้พามาขายหวยในป่าเมซอนนะครับ ดูนะครับบรรยากาศ เซียนหลงพาผมมาขายหวยนะครับ อยู่บนสะพานนะครับ บอกว่าพักตูดแป๊บหนึ่งนะนะดูดูเซียนหลงครับ แหมรอใช้ได้ครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ ลูกค้ายังแบบยังไม่ออกมานะครับ ตอนนี้ลูกค้าหาเห็ดอยู่นะฮะ ลูกค้าก็เนี่ยเรามาดักรอลูกค้านะครับเนี่ยดูทางเลยลูกค้าอยู่ในป่านะครับ ลูกค้าหาเห็ดอยู่ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศ โดยรอบๆนะลูกค้าอีกรายก็น่าจะใส่ปลาใส่มวงอยู่ครับ นี่ฮะบรรยากาศ บรรยากาศโดยรอบถือว่าโอ้โห สุดๆสุดๆนี่นะครับ โอ้โห ใช้ได้ทีเดียว ก็จะมีรถผ่านบ้างครับนานๆที นี่นะครับ บรรยากาศครับพ่อค้าลอตเตอรี่ครับ ใครสนใจก็สะกิดมาได้ครับสนใจเลขไหนครับ เราจะขอรอลูกค้าที่นี่ก่อน ลูกค้าเราน่าจะหาเห็ดละโงกอยู่ครับ โอเคเราเจอกันใหม่ในบรรยากาศต่อไป